จะเอาแก้ว มันไม่มีแก้ว
รอให้แม่สั่งก่อน วันนี้เราจะมาพาทำเต้าหู้ผัดซอสบาร์บีคิวค่ะ อันนี้เต้าหู้โฮมเมดนะคะ มะเขือเทศ ต้นหอมผักชี เห็ดหอม หัวหอมใหญ่ค่ะ เครื่องปรุง น้ำตาลทรายแดง ผงเห็ดอย่างละช้อนชา ซอสบาร์บีคิว ซอสเห็ดหอม นี่ เห็นรูปวัวอย่าตกใจนะคะ นี่ค่ะ เป็นซอสบาร์บีคิวสำหรับหมักซี่โครงเนื้อแต่ อันนี้เป็นมังสวิรัตินะจ๊ะ กินได้ค่ะ คนกินมังสวิรัติกินได้ เพราะฉะนั้นเรากินได้ เราจะเอาไปผัดเต้าหู้กันจ้า นี่ ทอดเต้าหู้ให้เหลืองกรอบก่อนเลยค่ะ พอเหลืองกรอบแล้วพักขึ้นสะเด็ดน้ำมันไว้นะคะ เอาน้ำมันใส่กระทะเรามาคั่วเห็ดหอมให้หอมกันก่อนค่ะ เห็ดหอมเหลืองหอมแล้วใส่หอมใหญ่เลยจ้า ตามด้วยมะเขือเทศจ้ะ
เอากลับบ้านดีกว่า
ไปโรด ผัดให้หอมเลยจ้า
ย้าย2 วันก็โอ้ยเมื่อไหร่จะกลับบ้าน
ใส่เครื่องปรุงกันลงไปเลยจ้ะ
ขากล้องก็เสียโอ้
เดี๋ยวก่อนพี่หญิงเช็ดให้
ใครที่ไม่ได้กินมังสวิรัติก็เป็นไก่ เป็นหมู เป็นเนื้อ เป็นเป็ดได้เลยนะจ๊ะ เป็นปลาก็ได้ค่ะ ใส่เต้าหู้เลยค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วโรยด้วยผักเลยค่ะ
อะไรอ่ะ
กลิ่นหอมเย้ายวนใจเลยจ้า เสร็จแล้วค่ะ ตักเสิร์ฟได้น่ากินมากๆขอบอกอร่อยด้วย
ไม่ต้องเอาพี่หญิงแล้วคนงานต้องใช้คนเอง
ตักใส่จานเสิร์ฟได้เลยค่ะ เมนูนี้สำหรับคนที่รักสุขภาพ
รอให้แม่สั่ง
ต้องลองนะคะ
เออ
เมนูคลีนต่อร่างกายดีต่อสุขภาพนักแลจ้า
ฮะ เหล็กค่ะ
เป็นเมนูที่ย่อยง่ายค่ะ
ไม่ต้องซื้อ เขาไม่ชื่อนั้นหรอกเขาบอกว่า
จะกินกับข้าวสวย
เขากินตามเขาไม่ได้ซื้อเสื้อผ้า
ร้อนๆก็อร่อยค่ะ หรือจะกินเล่นเป็นอาหารว่างก็เลิศค่ะ
ก็ แต่เปล่าอะถุงเท้าอะรองเท้าอะ
เป็นเมนูมังสวิรัติที่น่ากินมากๆและดีต่อสุขภาพด้วยค่ะ
นายไปยก
ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกกำลังใจแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า ฝากกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ